เอาผากดู
เริ่มฟื้นแล้ว
เออเออผากดูผากดู
<laughs>
ช่างมลเอา
รากเนี่ย
น้ำยาอาจารย์ต้นสูตรสองเป็นยังไงเริ่มฟื้นแล้วบ่
เริ่มฟื้นตัวแล้ว
จากจากยางสภาพเป็นยังไงครับก่อนหน้านี้
โอ้เละมากเลยเด้ครับนี่ดูสภาพต้นมัน
ดูสภาพต้นอยู่นะฮะตอนนี้เป็นไงไหลตามมีดเลยนะ
อืมไหลเลยตัวนี้นะ
ขอดู เนี่ย หัดใหม่ครับ ยกนิ้วนะครับ <laughs> นี่ครับ อารมณ์ดีก็อย่างนี้นะครับช่างทำบ้าน สภาพต้นเนี่ย นะ
อืม
ใครเห็นก็ต้องว่ามีของดีใช่ไหมช่างมล
อืม
เห็นไหม เปลือกมันที่มันสร้างใหม่หนาไว้นะฮะดูสร้างเปลือกใหม่ท่อน้ำยางดูท่อน้ำยางฮะ ท่อน้ำยางนี่ตามมีดเลยนะครับ ดูนะฮะมีดที่สามฮะตัวเนี้ย อืม ดูความมหัศจรรย์ของเขานะ เดี๋ยวดูนี้ตอนแรกใหญ่มากฮะ เนี่ยใหญ่ขนาดเนี้ย นี่ก็ปิดฮะปีนี้ปิดหมด นะ
ตัวนี้
โอ้ต้นนี้ใหญ่มาก คนโอบไม่มิด แต่โอ้ผมสะอ่อนนะครับภาษาอีสาน
อืม
มีออร่า นี่เนี่ย เออ เออ ต้นใหญ่ฮะ มันอ้วนฮะน้ำยางเต็มอ่ะ ในเนี้ยน้ำยางเต็มหมดเลยนะ ต้นใหญ่บางสวนเนี่ย มันไม่ค่อยมีน้ำยางฮะต้นใหญ่สวนเนี่ยน้ำยางทั้งนั้นนะครับเพราะว่าใช้อะไร ช่างมล
ใช้
น้ำหมักสูตรสอง
น้ำหมักสูตรสองอาจารย์ต้น
นี่ <laughs> เริ่มเป็นแล้วครับเริ่มคล่องแล้ว ให้ดูต้นนี้ถ้วยถ้วยใหญ่มากดูดิ ถ้วยใหญ่มาก อืม ให้ดูสภาพต้นยางนะฮะแต่ละต้น ก่อนหน้านี้โดนโดนโดนยาเร่ง เยอะฮะ น้ำหมักสูตรสองนี่ สูตรรักษายางหน้าตายนะฮะ เพิ่มผลผลิต รักษายางหน้าตายได้ ได้ทุกกรณีนะฮะ แต่ก็อยู่ที่เวลานะฮะหนึ่งถึงสี่เดือนดูท่ออะไรตามท่อ เปลือกที่เขาสร้างใหม่บางอ่ะ ไอหนาไวนะฮะจากตอนแรกบางๆแล้วก็จะหนาไว ให้ดูน้ำยางฮะ เหนียว นะฮะ สุดยอด แล้วมันอ้วนฮะ ถ้ามันเป็นแผลแล้วมันก็จะอ้วนอย่างนี้ฮะ กรีดได้หมดเลยนะครับเนี่ยอย่างเงี้ย ถ้าในอนาคตมันไม่มีที่กรีดก็ เจาะอัดแก๊สไปเลยนะฮะ เพราะมันมีน้ำยางอยู่แล้วไง อันนี้ยังพอมีมุมกรีดอยู่ นะฮะ แต่ก็สภาพมันก็แย่นะฮะดูใกล้ๆนะฮะ มัน <laughs> กระปูดกระปีดแต่ให้ดูใกล้ๆเนี่ยมันให้ดูไอ้ลำต้นนะฮะแดง แดงอย่างเงี้ยเหมือนคนนะฮะหน้าแดงมีแรงแน่นอนนะฮะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ